สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูก็มาเจอกับนักเรียนเป็นครั้งที่สี่ในแบบออนไลน์ ด้วยเหตุผลที่เรียกว่า เราไม่สามารถที่จะมา รวมกันอยู่ในห้องเรียนด้วยจำนวนคนมากๆได้เพราะโรคระบาดที่ ติดต่อ ที่ยังรุนแรงอยู่ นั้นต่างคนต่างก็ต้อง รักษาระยะห่างกันเข้าไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็นักเรียนอย่าลืมที่จะดูแลตัวเองนะครับไปไหนมาไหนก็ อย่าลืมใส่หน้ากากปิดปากปิดจมูก มีเจลล้างมือ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ในการพ่นฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ไปรักษาสุขภาพดีๆเพราะว่าคนที่เป็นห่วงพวกเรานั้นมีเยอะ รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ปล่อยลูกของตนเองนั้นให้มารวมกลุ่มกันในโรงเรียนที่มีจำนวนมาก ได้เพราะโรคติดต่อดังกล่าว อีกอันหนึ่งก็คือนักเรียนทุกคนจะต้องสนใจกับการเรียนให้มากกว่า ที่อยู่ห้องเรียนกับครูที่ดูแล กันทุกวี่ทุกวัน เหมือน เมื่อก่อนเพราะเทอมนี้ เทอมแรกเราก็เจอกันแบบห่างๆแล้วดังนั้นนักเรียนจะ ให้ ความสนใจกับการเรียนเหมือนกับอยู่ในห้องเรียน ที่มีครูติดตามอย่างใกล้ชิด ไม่ได้เพราะว่าการเรียนแบบนี้เป็นการเรียนที่เรียกว่า เป็นอิสระเสรีนักเรียนแค่เข้ามาฟังบรรยายประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที อยู่ประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็ต้อง ต้องดูแลตัวเองดีๆ ในส่วนนี้ ครูก็รับผิดชอบในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมพื้นฐานที่หนึ่ง รหัสวิชาก็สเสือสามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในสาระของศาสนา วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ฝึกตนได้อย่างสูงสุด ฝึกอย่างไรเราจะเห็นได้พระพุทธเจ้ากว่าจะมาเป็นพระพุทธเจ้าได้นั้น หลายสิ่งหลายอย่างที่พระองค์ทรงทดสอบด้วย ด้วยพระองค์เองดังนั้นอย่างเช่นพวกเราก็เช่นเดียวกันนะครับ กว่าที่จะ จบม สาม ขึ้นมาม สี่เนี่ยเห็นได้ว่านักเรียน หลายคนก็ ต้องฝึกฝน ในเรื่อง การเรียนของตนเองด้วยความมุมานะนะครับ ประเด็นแรกเลย พระสิทธัตถะพยายามเสาะแสวงหาทางพ้นทุกข์ สาเหตุที่เสาะแสวงหาก็พระองค์เนี่ย ในการแสวงหาเราจะเห็นได้ว่า เมื่อบวชแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่ พระองค์ทรงกระทำก็คือ ต้องไปหาสำนักในการ ให้ความรู้แก่พระองค์ สำนักที่พระองค์ไปหาก็คือ สำนักอาลาละดาบสและอุทกดาบส ไปเรียนหาความรู้ เพราะว่าเป็นสำนักที่ผู้คนทั้งหลายเนี่ย ก็ไปศึกษาความรู้ จำเป็นที่พระองค์จะต้องไป ทดสอบด้วยพระองค์เองว่า สิ่งที่หลายคนเข้าไปศึกษาหาความรู้นั้นใช่หนทางที่จะพ้นทุกข์หรือไม่ นั้นก็เรียนอยู่กับ อุทกดาบสและอาลาละละดาบสจนจบ วิชาความรู้จากอาจารย์ทั้งสองท่าน ก็เห็นว่า หนทางนี้ไม่ใช่หนทางที่จะพ้นทุกข์พ้นทุกข์นะครับ จึงบอกลาอาจารย์ เมื่อพวกเรา เรียนจบมสามทำไมต้องต่อมสี่มห้ามหกเรียนจบมสี่มห้ามหกทำไมจะต้องไปเรียน ในระดับปริญญาตรีจบปริญญาตรีทำไมต้องเรียนปริญญาโทนั่นคือเรียกว่าไม่ใช่หนทางที่ที่สุด เช่นเดียวกับ พระสิทธัตถะ ก็ทรงบอกลาอาจารย์ บอกลาอาจารย์แล้วไปไหนนะครับก็เสด็จไปที่แม่น้ำเนรัญชราในตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เสด็จไปเพื่อปลีกวิเวก เพื่อพิสูจน์ตัวเองเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างในสมัยนั้นทุกคนก็พิสูจน์ตัวเองว่า การบำเพ็ญ เพียรภาวนาเขาเรียกว่าทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา บำเพ็ญทุกขกิริยาบำเพ็ญอย่างไร ก็คือ ด้วยการขบฟัน นะฟันเนี่ยเอาขบเข้าหากันอย่างแนบแน่นสนิท ทำอยู่นานๆนะถ้า เราอยากรู้ว่าทำอยู่นานๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ลองขบฟัน สักสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วเราจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กลั้นลมหายใจ และสุดท้ายก็อดอาหารจนร่างกายนั้นผายผอม สิ่งนี้ที่เกิดมา กับพระองค์ก็คือ เรียกว่า เกิดความคิดขึ้นมาว่า เปรียบเสมือน ไม้ ที่ชุ่มไปด้วยน้ำเนี่ยถ้าเอามาสีไฟนี่มันจะติดไหม ก็คงไม่ติด และไม้ที่เพิ่งโค่นใหม่ๆตัดใหม่ๆเนี่ยมาสีไฟติดไหมก็ก็ติดยากเช่นเดียวกัน แต่ไม้ชนิดที่สามคือไม้ที่แห้งแล้วเนี่ยถ้าเอามาสีไฟมันติดไหมอันนี้มีโอกาสติด ได้ง่ายกว่า นั่นคือในขณะที่บำเพ็ญทุกขกริยาอย่างแสนสาหัสนะครับ จนร่างกายผ่ายผอมทำอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่น้อยหกปีนะครับ เรียนนะหกปีนั้นพวกเราบางครั้งบางคราวทำอะไรเนี่ยบางคนก็ เรียกว่า ทำไปประมาณสัก เดือนสองเดือนบางคนก็ไม่เห็นผลก็ละแล้วแต่พระองค์ไม่ละเพราะว่าจะพิสูจน์ให้ได้ว่า แนวทางเหล่านี้มันสามารถที่จะ พ้นทุกข์ได้ไหม ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะความแก่ความเจ็บความตายมันพ้นได้ไหม ก็ไม่สามารถจะพ้นได้ เมื่อไม่สามารถจะพ้นได้เห็นว่าหนทางนี้ ไม่ใช่หนทางที่จะพ้นทุกข์จึงเลิก ในขณะที่บำเพ็ญ ทุกขกริยาเนี่ยก็มี ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่มาปฏิบัตินะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านนี่เห็นว่า พระสิทธัตถะเห็นสองเลิกก็หนีไปซะ เพราะว่า ขนาดบำเพ็ญเพียรอย่างบำเพ็ญทุกขกริยาอย่างยิ่งแล้วเนี่ย ยังไม่พ้นทุกข์ได้เลยแล้วจะหันมาเสวยพระกยาหาร แล้วจะพ้นทุกข์ได้อย่างไร นั้นปัญจวัคคีย์ก็ ปลีกตัวเองไป ยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ขณะเดียวกันท้าวสักกะซึ่งเห็น ลักษณะของพระสิทธัตถะ ก็เสด็จลงมาดีดพิณ ถวายสามวาระดีดพิณสายที่หนึ่ง คือขึงไว้จนตึงเกินไปเมื่อดีดเนี่ย สายที่ดีดก็จะขาดดีดปิ้งสายก็ขาดอย่างเงี้ยเป็นต้น เห็นได้ว่าเหมือนอย่างพวกเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เช่นเดียวกัน บางคนก็ทำเรียกว่าจน จนเคร่งเครียดจนเกินไป มันในนี้มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นท้าวสักกะก็ดีดพิณวาระที่สองคือ ขึงไว้หย่อน เมื่อดีดแล้วเสียงก็จะยืดยาด ขาดความไพเราะ ดังนั้นเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราทำไม่พอเหมาะพอดีไม่ถูกจังหวะไม่ถูกเวลามันก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้สิ่งนั้นสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ขั้นที่สาม ดีดพิณวาระที่สามคือดีดพิณสายสุดท้ายที่ขึงไว้พอดี จึงมีเสียงกังวานไพเราะดังนั้นทำอะไรก็ตามนะครับเรียน ถ้าเราทำ อย่างพอดิบพอดีถูกจังหวะถูกเวลา มันก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับ เมื่อพิจารณาเห็นเช่นนั้น ก็พิจารณาเห็นว่า ทางสายกลางคือไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไปนั่นคือทางที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์ เมื่อทำไว้ในใจเช่นนี้แล้ว นะครับ พระองค์ก็ ทรงหันมาเสวยพระกยาหาร เพื่อที่จะเตรียม ร่างกายนั้นให้พร้อม ที่จะ บำเพ็ญเพียรทางด้าน จิตใจ เมื่อเสวยพระกยาหาร ก็มีคนนำพระกยาหารมาถวายใน ในวันนั้นก็คือ นางวิสาขา อ่ะไม่ใช่นางวิสาขาโทษทีคือนางสุชาดาก็นำ ข้าวมัตุปยาตมาถวาย ก่อนที่พระองค์จะไปประทับ นั่งขัดสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เมื่อนำมาถวายพระองค์ทรง เสวยพระกยาหารเสร็จเรียบร้อยก็ทรงอธิษฐานถาดในแม่น้ำเนรัญชรา ว่าถ้าพระองค์จะได้ตรัสรู้แล้ว ไซขอให้ถาดนี้ ลอยทวนกระแสน้ำแปลว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์เมื่อพระองค์ตั้งถาดลงไปถาดนั้นก็ลอยทวนกระแสน้ำและก็จมลงสู่ ก้น แม่น้ำเนรัญชรา หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรง มาตั้งจิตอธิษฐานนั่งขัดสมาธิเสร็จแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานณต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเมืองพาราณสีซึ่ง ปัจจุบันก็เรียกตรงนี้ว่าพุทธคยาเจดีย์เนี้ยนะฮะเป็นเจดีย์ที่พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นสร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกนะ ก็หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ อย่างแน่วแน่ว่าตราบใดก็ตามที่ยังไม่บรรลุ พระสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยก็จะไม่ลุกขึ้นจาก สมาธิบัลลังก์อย่างเด็ดขาด นั้นเราเราจะเห็นได้ว่าเราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับนักเรียน เราก็สามารถที่จะตั้งสมาธิได้ ว่าจะอ่านหนังสือ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เมื่อเสร็จสิ้นจากเวลาดังกล่าวแล้ว ก็เข้าไปทำอย่างอื่น ก็จะทำให้การ เรียนหรือสิ่งที่เราทำนั้นประสบ กับความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับ หลังจากที่พระองค์ทรง นั่ง สมาธิ ก็ได้มีมารต่างๆมากมายเข้ามาผจญกับพระองค์ พระเจ้าได้ว่าเปรียบเทียบตรงนี้ก็บอกว่า มีมีพญามาร มีนางตัณหามีนาง ราคะ เข้ามาเราจะเห็นได้ว่า มารตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามันมาจากจิตใจของเราเอง เราทำเหมือนกับเราตั้งใจจะทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือจะ ทำสิ่งดีๆสักอย่างหนึ่งมันต้องใช้เวลา เราจะเห็นว่าในขณะที่เราใช้เวลาทำงานเนี่ย สิ่งต่างๆเข้ามาลุกร้าวเรามากมาย ทำให้เราอยากทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ แต่สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบางครั้งมันก็เหน็ดก็เหนื่อย ทำแล้วมันมีอุปสรรคบ้าง ก็ทำให้เราเนี่ย ผุดลุกผุดนั่งในบางครั้งนี่คือเขาเรียกว่ามารผจญ เมื่อพระองค์ทรง ดับจิตใจตรงนั้น จากมารผจญต่างๆพระองค์ก็ทรงบรรลุ รูปฌาน รูปฌานมีอะไรบ้างนะ ในยามที่หนึ่งเขาเรียกว่าปฐมยามก็ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือสามารถระลึกชาติได้ว่าแต่ละชาติของพระองค์นั้น เคยทำอะไรไว้บ้าง เราเห็นได้ว่าอย่างเช่นพระเจ้าสิบชาติเป็นต้นนะ ก็ระลึกได้ว่าพระองค์ได้ทำความงามความดีอะไรไว้บ้าง ยามที่สอง เมื่อบรรลุยามที่หนึ่งแล้วยามที่สองคือจิตเนี่ยยังลึกเข้าไปในยามที่สอง ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณคือทิพจักสุญาณ คือรู้เรื่องการเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายว่าเป็นไปตามกรรมที่กำหนด นั้นการเกิดการตายของคนเราเนี่ย เป็นไปตาม กรรมที่กำหนดเอาไว้ เราทำกรรมดีกรรมดีก็ย่อมส่งผลให้เรา ไปในที่สุคติ เราทำสิ่งไม่ดีกรรมดีก็ย่อมส่งผลให้เรา ไปในที่ที่ทุคติ ยามที่สามพระองค์ทรงบรรลุอาสวัคยญาณ คือความรู้ที่ทำให้สิ้นอาสวะหรือกิเลส กิเลสคืออะไรความคือความโลภความโกรธความหลงที่มันเกิดขึ้น หายไปจากพระองค์เราจะเห็นได้ว่า เช่นนักเรียนเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนในขณะที่เราเรียนเนี่ย กิเลส คือความอยาก คุยความ อยากเล่น เกมบ้าง อยากเล่นไลน์บ้างอยากฟังเพลงบ้างอยากดูซีรีส์บ้าง นั่นเขาเรียกว่า กิเลสนะถ้าเราดับ ตรงนี้ได้เนี่ย สิ่งที่เราอยากทั้งหลายเนี่ย เราก็สามารถระงับได้เป็นชั่วครั้งชั่วคราว แต่เราไม่ใช่พระอรหันต์ที่สามารถระงับได้ตลอดไป และด้วยอริยสัจสี่บรรลุด้วยอริยสัจสี่นะครับคือทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคนะ นั่นคือ แนวทางนะครับแนวทางของ ของการฝึก ตนได้อย่างสูงสูงสุดของพระพุทธเจ้า นี่คือ สิ่งที่ครูได้ ชี้แนะให้กับนักเรียน เพียง ประมาณนี้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ นักเรียนก็ จำเป็นที่จะต้องไปทบทวนเพราะฟัง ครูอย่างเดียวเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้ นักเรียนจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ที่ครูแนบเอาไว้ ไปอ่านไปทำความเข้าใจถ้าทำความเข้าใจอ่านแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่กระจ่างชัดนักเรียนก็สามารถไปอ่านเว็บไซต์ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวได้ แล้วก็เมื่ออ่านจนเข้าอกเข้าใจแล้วอย่าลืม แบบฝึกหัดท้ายบท นักเรียนต้องทำ ทำเพื่อมาส่ง ทำแล้วส่งเพื่อเป็นคะแนนเก็บ แล้วก็งานที่ครูมอบหมาย ให้ทำเป็นการบ้านก็เช่นเดียวกันนักเรียนก็ต้องทำ ดังนั้นเมื่อมีการบ้านเมื่อไหร่อะไรที่ครูสั่งไปนักเรียนเปิดดู นะครับถ้ามีนักเรียนก็ทำให้เรียบร้อยเมื่อครูกำหนดส่งวันไหนนักเรียนก็จะได้นำมาส่ง สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนักเรียนทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะครับ สวัสดีครับ